สวัสดีครับร้าน GD Costume นะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับ ผลงานการติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ลงบน Mini R56 นะครับ ผลงานแจ่มสุดๆครับ ด้วย Red Eye นะครับ และพรมดำครับ มากไปกว่านั้นครับ ยังมีไฟวงแหวน CCFL 2 ชั้นนะครับ หลังจากเปิดไฟนะครับ จะมีไฟวงแหวนนะครับ สีฟ้าและสีขาวนะครับ เพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืนครับ ลูกค้าท่านนี้ ให้เราพ่วงไว้กับไฟหลักนะครับ เพื่อจะเปิดไฟหรี่เป็น Red Eye ครับ และไฟหลักเป็นวงแหวน CCFL นะครับ มากไปกว่านั้นครับ ยังมี Daylight ครับ ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและความสว่างสวยงามยามค่ำคืนครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ครับ 0956699668